เป็นพืชเศรษฐกิจ
ของเรานี่นะ
ของประจวบเลยก็ว่าได้ครับ <laughs> รองจากสับปะรดนะฮะ
โอ้โห ลองจากสับปะรดกับมะพร้าวอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่มะพร้าวก็ยังไม่เยอะเท่าเท่ากับ ขนุนเลยครับถ้าในในในเขตในเขตนี้นะครับ
อืม
เคยเจอสามสิบสี่โลครับลูกหนึ่ง
สามสิบสี่โล
ครับสามสิบสี่โลที่ว่าใหญ่ๆแต่ก็น้อยครับไม่เยอะแต่ว่าส่วนมากจะอยู่ประมาณยี่สิบตอนนี้ผมรับซื้อด้วยนะครับตอนนี้ผมรับซื้อด้วยโลละยี่สิบบาทครับ
โอ้ ครับ โลละยี่สิบบาท
ครับครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมวิเชษฐ์โพยาครับเกษตรกรปลูกขนุนครับพี่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับตำบลไร่ใหม่อำเภอสามร้อยยอดครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอ่าตอนนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือขนุนนะครับนะพันธุ์มาเลนะครับจะเป็นใช่ครับพันธุ์พันธุ์มาเลก็จะเป็นพันธุ์ที่ปลูกแล้วก็โตไวแล้วก็ดูแลง่ายนะครับให้ผลผลิตที่อ่าทั้งปี
อืม พันมาเล อืม ครับ
ให้ผลผลิตดีด้วยนะครับนะและลูกค่อนข้างใหญ่
อืม ครับ
ตอนนี้เป็นที่สนใจของตลาด ต่างประเทศพอสมควรนะครับมันไม่ใช่พันธุ์จากจากประเทศมาเลนะครับมันเป็นอ่าเป็นชื่อเป็นพันธุ์มาเลครับอ่าเขาเรียกทองมาเลอะไรประมาณนี้
แต่ชื่อมันเฉย อ๋อทองมาเล
ใช่ครับบางคนเขาเรียกทองมาเล
รสชาติมันดีกว่าหรือไง
อ่ารสชาติไม่ดีกว่าลักษณะเด่นของเขาคือเขาจะรักษาความกรอบได้นาน
คิดว่า
นะครับแล้วก็หวานไม่หวานไม่จัดสำหรับคนที่ชอบแบบว่าทานหวานไม่มากอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
จะแล้วก็กลิ่นจะไม่ค่อยแรง
ครับ
นะฮะก็จะถูกปากสำหรับ อ่าคนที่อ่าไม่แบบรักสุขภาพอะไรเงี้ยใช่ครับจะประมาณนั้น
รักสุขภาพ อยากได้ระดับกลางๆอย่างเงี้ยนะ
อ่าหวานหวานกลางๆหวานแบบต่ำๆหน่อยไม่หวานมากแล้วก็ได้ความเฟสคือได้ความกรอบของของเนื้อค่อนข้างจะเก็บไว้ได้ยาวนาน
ครับปลูกมานานหรือยังครับเนี่ย
นะครับ อ่าต้นนี้ก็ อายุประมาณยี่สิบห้าปี
โอ้โหยี่สิบห้าปีแล้ว
นะครับต้นนี้อายุยี่สิบห้าปีนะครับ
โอ้โห
เขาจะไม่ใหญ่เขาจะไม่สูงมากแต่ว่าเขาจะออกข้าง
ครับ
ครับเพราะว่าเราปลูกห่างนะครับเราปลูกห่างมาก
อืม ครับ
ก็เลยทำให้เขาออกข้างแล้วกิ่งเขาจะใหญ่มากครับ
อืมระยะที่เราปลูกเนี่ย ตอนนี้เราปลูกในพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
อ่า อ่าสิบสองไร่ครับ
สิบสองไร่เราใช้พื้นที่ระยะห่างเท่าไหร่ครับ
อ่าตอนนี้เป็นสิบเมตรครับ
สิบเมตรเลย
ครับสิบคูณสิบเลย
อืมเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยทำไมเราต้องเป็นสิบเมตร
อ่าเพราะว่าจริงๆช่วงแรกอ่ะมันมันไม่ได้มีใครมาบอกเราว่าควรจะปลูกแบบไหนเนาะ
อ๋อครับ
อ่าก็ก็เลยแบบว่าก็ด้วยภูมิปัญญาของเราเองก็คือกะว่าปลูกสักสิบเมตรแล้วก็กิ่งเขาจะได้แผ่ออกมาให้ถึงกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะได้ทรงพุ่มที่ค่อนข้างสวยนะครับ
ครับ อ๋อครับ อืม
ก็เลยก็เลยคิดว่าปลูกสิบเมตร
ครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ก็ส่วนมากก็จะแนะนำที่หกถึงแปดเมตร
หกถึงแปดเมตร
ครับ
จะดีกว่า
ใช่ครับประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ
ครับ
ได้ได้ได้ผลผลิตที่ที่มากต่อพื้นที่นะครับ
ปลูกยากไหมครับไอ้เจ้าขนุนเนี่ย
ปลูกยากไหมอ่าถามว่ายากไหมยากครับแรกแรก
อืม
แรกแรกๆคือต้องต้องผมว่ามันเหมือนพืชทั่วไปนี่แหละครับ
ครับ
ก็คือต้องได้รับการดูแลช่วงแรกๆหน่อย
อืม
ไม่งั้นก็ เขาก็จะตายไป เพราะว่าถ้าปลูกไม่ดูแลปล่อยตามธรรมชาติรอฝนอย่างเงี้ยมีโอกาสตายสูงอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ครับ
เราให้น้ำเขายังไงบ้างครับเนี่ย
อ่าตอนนี้เป็นสามวันครั้งครับ
สามวันหนึ่งครั้ง
ครับสามวันหนึ่งครั้ง
อืมคือ
นะฮะ
ให้เช้าเย็นหรือว่าให้ให้แค่ครั้งเดียวตอนไหนก็ได้
ให้แค่ครั้งเดียวครับตอนไหนก็ได้แล้วแต่สะดวก
อืมปุ๋ยอะครับ
ครับสามวันครั้ง อ่าปุ๋ยประมาณเดือนละครั้งครับ
เดือนละครั้ง
ครับประมาณเดือนละครั้ง
เป็นปุ๋ยสูตรปุ๋ยสูตรอะไรบ้าง
อ่าถ้าเป็นช่วงลูกเล็กๆถ้าถ้าเป็นช่วงเนี้ยครับก็จะ ก็จะยังใช้สูตรเสมออยู่
ครับ
นะครับอ่าลูกเล็กๆก็จะใช้สูตรเสมออยู่แต่พอลูกโตขึ้นมาประมาณนี้ก็จะใช้เป็นสิบสาม
อืม
สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ
อ๋อครับผมทีนี้ว่าผลผลิตทางฟาร์มเราอะครับทางไร่เราเนี่ยเรามีอะไรจำหน่ายเกี่ยวกับ
ครับ
ขนุนเนี่ย เรามันทำตังอะไรให้เราบ้างขายในส่วนไหนบ้าง
ก็คือตอนเนี้ยที่ผมทำตลาดอยู่ก็คือเป็นอ่าหนึ่งเลยคือ ตลาดภายในประเทศก็คืออ่าจำพวกสี่มุมเมืองนะครับ
ครับ
แล้วก็ตลาดไทย นะฮะแล้วก็ตลาดมหานาคนะครับ
ครับ อืมครับ
ก็ก็ส่งอยู่หลายที่แต่ว่าที่หลักๆเลยคือโรงงานนะครับ
ครับ โรงงาน
ครับโรงงานนะครับโรงงานเนี้ยจะจะอ่านำเอาเนื้อไปแกะ นะครับพอเนื้อไปแกะเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นเครื่อง
ครับ
นะครับส่งต่างประเทศแล้วก็ส่ง อ่า ทางแถบยุโรปอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับเขาจะเป็นจะเป็นแนวทางทางนู้นจะจะดีกว่าเพราะว่าทาง อ่าชาวต่างชาติเนี่ยจะชอบรสชาติแบบนี้
ครับ เอาทางธรรมชาติชอบชอบรสชาติแบบนี้
อ่าถูกต้องครับถูกต้องอ่า
เราตัดแบบประมาณไหนที่ว่าไปส่งเขาเนี่ยครับเป็นโรงงาน
อ่าผมตัดอยู่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แก่จัดไม่ได้
อ๋อครับ
ครับถ้าแก่จัดเนี่ยมาเลมันมีข้อเสีย
ครับ
พอมันลงตัวปุ๊บเนี่ยคือขนุนเริ่มเคาะ เริ่มเคาะตุ๊บๆนะครับเริ่มเคาะรวมๆอ่ามันจะเละนะครับ
ครับ อืม
ถ้าถ้าแกะช่วงนั้นคือแกะทานภายในประเทศได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าส่งนอกปุ๊บเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการส่งหลายวัน
ครับ
อ่าเขาก็จะเขาจะเละนะครับเวลาแช่แข็งโดนโดนความเย็นไปอะไรไปเขาจะเละ
อืม ครับ
ครับ
ทีนี้การสังเกตขนุนสุกเนี่ย เรามีวิธีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
อ่า ที่ผมดูเลยนะครับ
เคาะ ครับ
ไม่ได้เคาะส่วนมากจะไม่ได้เคาะนะครับผมจะดูสีผิวก่อนนะครับ
สีผิวครับผม
จะดูสีผิวก่อนนะถ้าสีผิว <laughs> ถ้าถ้าเขียวแบบนี้ยังไงก็ไม่แก่
ครับ
นะครับแล้วก็ตาเนี่ยตาเขาจะต้องออกหมด ตาเขาจะต้องตึงแล้วก็มีบวมตรงนู้นตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
เราก็จะเห็นอยู่ว่าเขาจะมีบวม มีบวมแล้วก็ตูดเขาเนี่ยเขาจะตึง
ครับ
นะครับพอพอเช็คตรงนี้ได้ปุ๊บนะครับผมก็จะเช็คยางอีกทีนึง
อืมครับ
เพื่อที่จะ อ่าเช็คสองชั้นนะครับ <laughs> เช็คสองชั้นเพื่อความชัวร์ก็จิ้มยางดู
ครับ
นะพอจิ้มยางดูแล้วยางไหลออกมาค่อนข้างใสนะครับ
อืม ครับ
ค่อนข้างใสแต่ว่าคือไม่ขาวเป็นน้ำนมนะครับ
อือฮึ
คือให้ขาวออกมาเป็นน้ำข้าว
ข่าวให้เป็นน้ำข้าว
ครับขาวเป็นน้ำข้าวอย่าให้ขาวเป็นน้ำนม
ครับ
นะครับนะสังเกตให้ดีเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยยางไหลดีแต่มันออกมาขาวเป็นน้ำนม
ครับ
นั่นจะยังไม่แก่นะครับ
ยังยังไม่แก่
จะติดดำเนินมากๆเลยครับค่อนข้างจะไปอ่อนเลย
อืม
นะครับแต่ถ้ายางออกมาเป็นน้ำข้าวนะครับนะถึงจะไหลช้าก็ตาม
ครับ
ก็ผมก็ถือว่าใช้ได้ในส่วนของมาตรฐานโรงงานแล้วนะครับ
อืมผมเห็นนะที่ที่ผมตามเพจนะครับเขามีการขายลูกอ่อนด้วยเหรอครับ
ครับ อ่าใช่ครับลูกอ่อนก็จะเป็นไซส์สองโลถึงห้ากิโล
ลูกอ่อนก็ขายได้
ใช่ขายได้
เขาไปทำอะไรครับ
นะครับลูกอ่อนหนึ่งเลยคืออ่าขายตามตลาดบ้านเราเนาะ
ครับ
ตามตลาดบ้านเราก็อ่าชาวบ้านก็เอาไปทำอ่าอย่างภาคอีสานเขาไปทำซุปบักมี่อ่านะครับนะ
อืมครับครับ
อ่าแล้วก็อย่างภาคกลางเนี่ยเขาก็จะเอาไปแกงไปแกงกะทิอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อ่าแกงกะทิขนุนแล้วอ่าแกงปลาร้าขนุน
อืม
นะฮะแล้วก็ทางเหนือเขาก็จะไปทำยำ
ครับ
นะครับทำยำก็มีติดต่อมาหลายเจ้าเหมือนกันนะครับทางเหนือ
อ๋อคือเอาไปทำในส่วนของครัวเรือนกินข้าวอาหาร
ครับ อาหาร ใช่ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็เป็นผลไม้ส่วนหนึ่งด้วย
ใช่แล้วก็จะมีทำอ่าส่งโรงงานนะครับมีโรงงานรับอยู่แล้วก็อ่ามีทั้งรับเป็นอ่ารับรับไปหั่น
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ อ่ารับไปแล้วแพ็คเป็นกระป๋อง
อืมไอ้เจ้าอ่อนๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อส่งนอกอีก
หั่นแพ็คกระป๋องส่งนอกคือต่างชาตินิยมมากนะครับเพราะว่าคนที่ทานมัง
ครับ
นะครับเขาจะเอาไปแทนเนื้อสัตว์ เขาบอกว่าให้
อืม
texture คล้ายๆกับ เนื้อสัตว์เลย
อ๋อครับ
แล้วก็มีมีอ่าคุณค่าทางโภชนาการที่ที่สูงนะครับเขาก็เลยนิยมเอาไปทานกัน
ครับ อืม
นะฮะ
ทีนี้เราปลูกขนุนเนี่ยกี่ปีเขาถึงจะให้ผลผลิตครับ
ถ้าดูแลดีๆสามปีก็ได้แล้วครับ
สามปี
ครับ
ปลูกจากต้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ในส่วนของมาเล จากต้นต้นที่เราซื้อมาคือต้นทาบกิ่งนะครับ
ทับกิ่ง
ทาบกิ่งอ่าต้นทาบกิ่งก็เอามาถึงก็เราก็จะมาทิ้งไว้ประมาณสักสองอาทิตย์
ครับ
นะครับรดน้ำให้เขาบวดใบก่อนตามภาษาชาวบ้านเนาะให้เขาทิ้งใบเดิมนะครับนะให้เขาปรับสภาพตัวเขาเองก่อน
ครับ อ่าฮะ ครับ
ครับแล้วเราก็จะเอามาลงปลูก
อื
อ่ารอบแรกเนี่ยเราจะลงปลูกในดงสับปะรด
ม ครับ
นะครับเพราะว่าสับปะรดมันเก็บความชื้นได้ดี
อืมครับ
อ่าครับมันเก็บความชื้นได้ดีเราก็เลยปลูกในดงสับปะรด ก็เลยอ่าเปอร์เซ็นต์รอดมันค่อนข้างสูงนะครับถ้าปลูกในดงสับปะรด
ครับ ทีนี้ว่า ตอนเนี้ยทางสวนเราเนี่ยนะครับมีผลผลิตอะไรจำหน่ายเผื่อท่านผู้ชม เอฟ ซี
ครับ
อยากได้พันธุ์อย่างเงี้ยพอจะมีพันธุ์จำหน่ายมั้งไหม
อ่าสำหรับผมเองนะฮะ
อืม
อ่าหาให้ได้ครับ
อืม
เพราะว่า เราก็เหมือนเรามีประสบการณ์เนาะ
ครับ
ก็คือบางบางท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะ อ่าไม่เคยซื้อไม่มั่นใจว่าเจ้านี้ปลูกมาแล้วจะโตเป็นเป็นมาเลหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ
หรือว่าจะเป็นทองประเสริฐหรือเปล่าอันนี้เราก็ค่อนข้างจะมีประสบการณ์แล้วก็มีที่มีที่อ่าเข้าไปซื้อเนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะมั่นใจได้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าจากประสบการณ์เลย
ขอที่อยู่เบอร์โทรขอเบอร์โทรเลยดีกว่า
ครับขอเบอร์โทรเลยนะครับ
ครับ
นะครับศูนย์เก้าสองนะครับห้าเก้าเก้าสี่เก้าห้าสี่นะครับ เอ็ม นะครับผม
เพจครับผม
ครับอ่า เพจนะครับนะ Facebook นะครับ เอ็ม ขนุนสามร้อยยอดนะครับนะเข้าไปติดตามได้นะครับผม
ครับ อืมฝากเข้าไปกดติดตามน้องเขาด้วยนะครับเพื่อท่านผู้ชมอยากปรึกษาไงเกี่ยวกับขนุนอะไรเนี่ย
ครับ ได้ได้ครับ
แถวนี้ผมนึกว่าหุ้ยมีขนุนด้วย <laughs> ทางคนประจวบเนี่ยเขาปลูกอะไรกันบ้าง
ขนุนเยอะมากนะครับ อ่าสับปะรดเป็นหลักครับ
ครับ
สับปะรดปาล์ม
อือฮึครับ
นะครับนะแล้วก็มะพร้าวอ่ะมะพร้าวด้วยนะครับสับปะรดก็มีหลายสายพันธุ์แล้วแต่คนที่ถนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นผลสดโรงงานนะครับ
มะพร้าว ครับ อืม ครับ
แล้วก็ลองมาก็จะเป็นขนุนแล้วเนี่ยครับ
ขนุน
ขนุนมะม่วง
ขนุนเขาปลูกกันเยอะไหมครับที่นี่
ขนุนเยอะครับเพราะว่าตอนนี้ลงเนี่ยจากระยองเนี่ยย้ายมาอยู่แถวนี้แทบหมดแล้ว
โอ้มีลงขนุนก็นึกว่าแบบโอ้โหจะเป็นแบบทุเรียน
ครับ ใช่ครับ อ่า
<laughs> ก็มี
ใช่ใช่ครับจะจะเป็นแบบขนุนจะเป็นแบบทุเรียนเลยนะครับจะเป็นแบบทุเรียนเลยก็จะเป็นลงทำแบบทุเรียนได้เลยนะครับ
ลงขนุนอีกแล้ว อือฮึ มันจะปลูกได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศเราไหมเนี่ยครับ
จริงๆผมว่าปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับแต่ว่าอย่าให้น้ำขังเขาเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อกติกาคืออย่าให้น้ำขัง
ก็คือใช่ต้องทำการระบายน้ำให้ดี นะครับอย่าให้น้ำขังฝนตกมาถ้าน้ำท่วมสองสามวันคือต้นเขาจะตาย
อืม เรียบร้อยเลย
ใช่ครับเพราะเขามีรากอากาศ
อือฮึ
นะฮะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณน้องมากนะครับที่เปิด
ครับ
สวนมาให้เรารับชมขนุนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ